ที่ผมจะเอามาสปอยในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ Super Mario Bros. ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ครับและหากคุณผู้ชมที่อยากฟังผมสปอยเนี่ยนะครับก็สามารถฟังผมได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับผม ในยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่อุกกาบาตมันมาตกที่โลกเรานั้นมันไม่ได้ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์อย่างเดียวนะครับผมแต่มันเนี่ยทำให้เกิดมิติคู่ขนานด้วยและก็มีไดโนเสาร์บางส่วนครับที่สามารถรอดจากเหตุการณ์นั้นได้และพวกมันนั้นก็ได้รวมตัวกันครับและก็วิวัฒนาการมาจนฉลาดเหมือนกับมนุษย์เลยครับผมตัดภาพกลับมาที่เมืองบรุกลินนะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยท่าทางลุกลี้ลุกลนเธอนั้นได้เอาไข่ใบยักษ์มาทิ้งไว้ที่หน้าโบสถ์ครับก่อนที่เธอเนี่ยจะหนีหายไปลงไปในท่อระบายน้ำซึ่งก็ดูเหมือนว่ามีคนกำลังไล่ล่าเธออยู่ด้วยครับจากนั้นเนี่ยแผ่นดินก็เกิดไหวขึ้นและไข่ใบยักษ์ที่สาวคนนั้นเอามาทิ้งให้เนี่ยนะครับมันก็ดันฟักตัวออกมาเป็นเด็กมนุษย์ครับผมพร้อมกับมีหินแปลกๆเนี่ยติดมากับไข่ใบนั้นด้วย ยี่สิบ ปีต่อมาเนี่ยนะครับในห้องเช่าแห่งหนึ่งซึ่งก็มีสองพี่น้องเนี่ยติดค่าเช่าห้องนี้มานานถึงสามเดือนแล้วครับพวกเขาเนี่ยไม่มีตังค์จ่ายซึ่งพวกเขานั้นก็คือมาริโอกับลุยจิครับพวกเขาเป็นช่างประปาที่จนมากๆครับผมวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ไปตระเวนหางานตามประกาศครับแต่ก็ไปทีไรเนี่ยไม่เคยทันเลยนะจะโดนคู่แข่งเนี่ยแย่งไปก่อนตลอดรถเนี่ยก็ดันมาเสียตอนนั้นอีกครับตัดภาพมาอีกที่นะครับที่บริษัทก่อสร้างยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งเนี่ยพวกเขานั้นไม่สามารถดำเนินการก่อสร้างได้ต่อครับเพราะว่าเดซี่หัวหน้านักศึกษาเนี่ยเธอได้ค้นพบว่าบริเวณแห่งนั้นนะครับมีฟอสซิลไดโนเสาร์และเธอเนี่ยก็ต้องการขุดเพื่อทำการค้นคว้าซึ่งศาลเนี่ยก็อนุมัติให้พวกเธอขุดให้เสร็จก่อนครับซึ่งบริษัทก่อสร้างนะครับก็ไม่พอใจมากๆพวกเขาเนี่ยได้คอยส่งคนมาแกล้งงานเดซี่ตลอดครับบวกกับในช่วงนั้นเนี่ยเมืองบรุกลินเองก็มีข่าวหญิงสาวจำนวนมากค่อยๆพากันหายตัวไปครับเดซี่เนี่ยก็เริ่มกลัวเรื่องอิทธิพลแล้วนะครับเธอเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยคิดที่จะติดต่อหารปภมาเฝ้าไซต์งานของเธอครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะครับหนึ่งเก้าเก้าสามเนี่ยโทรศัพท์มือถือมันไม่ได้มีกันทุกคนครับเดซี่เนี่ยก็เลยต้องเดินมาโทรศัพท์ของตู้สาธารณะซึ่งตอนนั้นเองมันก็ทำให้เธอนั้นได้เจอกับมาริโอและก็ลุยจิครับลุยจิที่กำลังโทรหางานอยู่เนี่ยนะครับพอเห็นเดซี่เนี่ยก็ตกหลุมรักอย่างจังๆครับผมคือตอนนั้นเนี่ยลุยจิทิ้งงานเลยก็ว่าได้แถมเอาเหรียญที่ตัวเองมีเนี่ยให้กับเดซี่ด้วยครับผมทั้งๆที่ตัวเองจนอยู่นะและมาริโอนะครับพอรู้ว่าลุยจิเนี่ยชอบสาวคนนี้ก็เลยยุให้ลุยจิจีบครับผมพอเดซี่โทรเสร็จนะครับเขาเนี่ยก็เดินมาขอบคุณลุยจิค่าโทรศัพท์นะแล้วลุยจิเนี่ยก็เลยอาสาจะไปส่งที่บ้านแล้วก็ขอพาไปดินเนอร์ด้วยครับเดซี่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับเธอเนี่ยสังเกตได้ว่ามีคนร้ายสองคนนะครับที่เหมือนกำลังจะพยายามตามเธออยู่ซึ่งเธอเนี่ยก็รู้สึกไม่ปลอดภัยครับก็เลยยอมไปกับพวกลุยจิพอพวกเขาไปดินเนอร์กันนะครับมาริโอเนี่ยก็ได้พาแฟนมาด้วยนะซึ่งแฟนของมาริโอนะครับชื่อว่าดาเนล่าและทั้งลุยจิกับเดซี่นะครับพวกเขาเนี่ยก็คุยถูกคอกันมากๆและมันก็ทำให้เรานั้นได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเดซี่ก็คือเด็กคนที่ฟักไข่มาคนนั้นนั่นแหละครับพร้อมกับหินแปลกๆซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ห้อยหินแปลกๆนั้นไว้ที่คอตลอดตั้งแต่เกิดครับผม ส่วนทางด้านของมาริโอนะครับเขาเนี่ยก็อยากให้ลุยจิกับเดซี่นั้นได้อยู่กันสองต่อสองครับมาริโอเนี่ยก็เลยปลีกตัวออกมาแล้วก็พาแฟนไปส่งที่บ้านซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีคนมาลักพาตัวแฟนของมาริโอไปด้วยครับผมส่วนเดซี่นั้นนะครับเธอเนี่ยก็พาลุยจิไปดูงานครับไปดูซากฟอสซิลที่เธอขุดซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ชอบมันมากๆครับผมและเธอนั้นก็ได้พบว่าบริษัทก่อสร้างเนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้ส่งคนมาทำลายท่อน้ำในไซต์งานของพวกเธอซึ่งก็เป็นพวกบริษัทคู่แข่งของพวกมาริโอกับลุยจิพอดีนะลุยจิเนี่ยก็เลยรีบไปบอกมาริโอครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นช่างประปาอยู่แล้วทั้งคู่เนี่ยก็รีบมาซ่อมท่อให้กับเดซี่อย่างเร่งด่วนเลยครับผมและอยู่ๆในระหว่างที่พวกเขานั้นซ่อมท่ออยู่เนี่ยนะครับไอโจรคู่หูที่ไปลักพาตัวแฟนของมาริโอเนี่ยก็ดันมาลักพาตัวเดซี่ไปด้วยครับผมและพอมาริโอกับลุยจิตั้งสติได้นะครับพวกเขาเนี่ยก็รีบตามเสียงร้องของเดซี่ไปและก็ไปเจอกับเดซี่ที่ดูแปลกๆมากๆครับคือเป็นหินที่เหมือนกับมีเงาของเดซี่ออกมานะครับลุยจิเนี่ยก็งงๆนะแต่ก็พยายามที่จะคว้าตัวเดซี่เอาไว้ครับแต่เขาเนี่ยก็คว้าได้เพียงแค่หินที่เธอห้อยคอเอาไว้แทนลุยจิที่หลงรักเดซี่ตั้งแต่แรกพบเนี่ยนะครับด้วยความเป็นลูกผู้ชายเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจกระโดดเข้าหาเลยครับผมเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเดซี่ก่อนที่มาริโอเนี่ยจะกระโดดตามเข้าไปและพวกเขาทั้งคู่นะครับก็ได้ไปโผล่ในอีกมิติหนึ่งครับซึ่งเป็นมิติที่พวกไดโนเสาร์เนี่ยวิวัฒนาการจนฉลาดเหมือนมนุษย์ครับผมและภายในเมืองแห่งนี้เนี่ยนะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันก็คล้ายๆกับโลกมนุษย์ครับแต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในเมืองแห่งนี้เนี่ยถือว่าแปลกมากๆครับผมและก็เหมือนจะมีพวกเห็ดลาเนี่ยห้อยเต็มอยู่ตามเมืองตลอดและคนที่จับเดซี่ไปเนี่ยนะครับมันก็คือคูป้าครับผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดและก็คุมเมืองแห่งนี้เขาเนี่ยต้องการข้ามไปมิติของมนุษย์ครับเพื่อที่จะครอบครองโลกทั้งสองมิติและทางเดียวที่เขาจะทำได้เนี่ยนะครับผมก็คือเขาเนี่ยต้องใช้เศษหินอุกกาบาตซึ่งก็คือหินที่ติดไปกับเดซี่ตั้งแต่เกิดนั่นแหละครับและตัวของเดซี่เองนั้นมีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นครับที่จะสามารถใช้หินอุกกาบาตนั้นเนี่ยเชื่อมมิติของทั้งสองเข้าด้วยกันได้และก่อนที่เธอจะถูกไปทิ้งที่หน้าโบสถ์เนี่ยนะครับเธอเองเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิงในมิติแห่งนี้ครับผมแต่ก็ถือว่าโชคดีด้วยนะครับที่ลุยจิกับมาริโอเนี่ยคว้าหินก้อนนั้นเอาไว้ได้แผนการของคูป้านั้นจึงไม่สามารถเริ่มได้ในตอนนี้ครับแต่ว่ามาริโอกับลุยจิตอนนี้เนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ดันโดนคนในเมืองเนี่ยปล้นหินก้อนนั้นไปครับผมก่อนที่พวกเขานั้นจะโดนตำรวจไล่จับเพราะว่าไอ้โจรสองคนเนี่ยที่มันลักพาตัวเดซี่ไปเนี่ยนะครับมันได้บอกกับคูป้าว่ามาริโอกับลุยจิเนี่ยได้เอาหินไปซึ่งตอนที่มันบอกเจ้านายเนี่ยนะมันก็บอกว่าช่างประปาสองคนเอาไปซึ่งด้านของเดซี่เนี่ยนะครับเธอเนี่ยก็ถูกจับมาขังรวมกับพวกดาเนล่าครับเมียของมาริโอที่ถูกจับมาก่อนหน้านี้กับพวกสาวๆในบรุกลินที่หายตัวไปพวกเธอนั้นถูกจับมารวมกันที่นี่ทั้งหมดครับผมมาริโอกับลุยจิก็โดนตำรวจจับขังครับและคนที่ถูกจับขังมาพร้อมกันเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่าเห็ดลาที่มันห้อยอยู่ตามเมืองเนี่ยแท้จริงแล้วเห็ดลานั้นน่ะก็คือกษัตริย์คนก่อนหน้านี้ครับแต่ว่า คูป้าเนี่ยได้เข้ายึดครองอำนาจคูป้าเนี่ยมีอาวุธอยู่อันหนึ่งครับซึ่งอันตรายมากๆเป็นอาวุธที่สามารถย้อนวิวัฒนาการหรือว่าเร่งวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้ครับอย่างเช่นถ้าย้อนวิวัฒนาการนะครับยิงไปใส่ที่ตัวมนุษย์เนี่ยตัวมนุษย์ก็อาจจะย้อนกลับไปเป็นในร่างของลิงครับซึ่งภายในโลกแห่งนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีเป็นไดโนเสาร์ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะและคูป้านั้นก็ได้ยิงเครื่องย้อนวิวัฒนาการนะครับผมไปใส่กษัตริย์คนก่อนหน้านี้จนเขานั้นกลายมาเป็นเห็ดลาครับผมและคูป้าเนี่ยก็ได้ยึดอำนาจหลังจากนั้นนะครับผมคูป้าเนี่ยก็เดินทางมาที่นี่ครับแล้วก็สอบสวนมาริโอกับลุยจิเรื่องหินของเดซี่ว่าเอาไปไว้ที่ไหนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับหินนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่พวกมาริโอแล้วคูป้าเนี่ยก็เลยจะจับพวกมาริโอกับลุยจิไปย้อนวิวัฒนาการครับให้กลายเป็นสมุนของพวกเขาแล้วก็ทำตามคำสั่งทุกอย่างซึ่งมันก็บอกด้วยนะครับผมว่าแท้จริงแล้วเนี่ยตัวของมันเองก็คือ T-Rex ครับเป็น T-Rex ที่วิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับมาริโอกับลุยจิเนี่ยก็เลยได้อาศัยจังหวะนั้นหนีออกมาครับผมและก็เหมือนว่าเห็ดลานั้นจะพยายามให้สิ่งของบางอย่างกับพวกเขาครับลุยจิเนี่ยก็เริ่มสงสัยแล้วครับแต่ว่ามาริโอเนี่ยบอกให้รีบหนีก่อนและพวกมาริโอกับลุยจิเนี่ยนะครับก็เกือบจะหนีไม่รอดแล้วครับผมจากการโดนไล่ล่าของตำรวจแต่ว่าโชคดีนะครับที่เห็ดลาเนี่ยช่วยพวกเขาเอาไว้ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับลุยจิเนี่ยเขารู้แล้วครับผมว่าเห็ดลานั้นพยายามที่จะช่วยพวกเขาอยู่แต่ว่ามาริโอเนี่ยก็ยังไม่รู้ทางด้านของคูป้านั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้เร่งวิวัฒนาการให้กับสองคู่หูโจรของเขาให้ฉลาดขึ้นด้วยครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไอ้โจรสองคนนี้เนี่ยมันก็ทำแต่เรื่องโง่ๆครับทั้งแบบเจอมาริโอเจอลุยจิแล้วนะแทนที่มันจะรีบจับมันดันรีบกลับมาบอกเจ้านายก่อนครับเจ้านายเนี่ยก็เลยเซ็งมากๆแต่พอมันฉลาดขึ้นแล้วนะครับผมมันก็ดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะมีท่าทีเริ่มต่อต้านคำสั่งของคูป้าแล้วครับแต่ก็ยังพอที่จะรับฟังอยู่นะทางด้านของเดซี่เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเธอก็รู้แล้วครับผมว่าสถานะตำแหน่งของเธอเนี่ยแท้จริงแล้วเธอเป็นเจ้าหญิงที่นี่ครับแล้วก่อนตายเนี่ยแม่ของเธอนั้นก็ได้เอาเธอไปทิ้งที่มิติของโลกมนุษย์เพื่อที่จะให้เธอนั้นปลอดภัยซึ่งตอนนี้นะครับคูป้าเนี่ยก็ได้ลักพาตัวเธอกลับมาที่เดิมแล้วครับกลับมาที่ไอ้สองโจรที่ฉลาดขึ้นแล้วนั่นนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ไล่ล่ามาริโออยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าฉลาดยังไงนะดันโดนพวกมาริโอกับลุยจิจับได้ครับและพวกเขาเนี่ยก็เริ่มต่อรองกันครับผมโดยที่พวกโจรเนี่ยนะมันก็อยากจะรู้ว่ามาริโอกับลุยจิเนี่ยเอาหินก้อนนั้นเอาไว้ที่ไหนส่วนมาริโอกับลุยจินะครับก็ต้องการตัวเดซี่ครับทั้งคู่เนี่ยก็เลยตกลงการแลกเปลี่ยนกันแบบงงๆครับผมซึ่งคือผมก็งงนะว่ามันฉลาดขึ้นแล้วเนี่ยแต่มันไม่คิดหรอว่าหัวหน้าเนี่ยมันต้องการทั้งตัวเดซี่ทั้งตัวหินใช่ไหมแต่อันนี้มันดันเอาตัวเดซี่มาแลกหินได้ก็คืองงๆเหมือนกันครับและทั้งคู่นะครับทั้งพวกมาริโอลุยจิแล้วก็พวกโจรเนี่ยก็ช่วยกันพาหนีออกมาจากตรงนั้นได้ครับมาริโอกับลุยจินะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปตามหาสาวร่างใหญ่ที่ปล้นหินของพวกเขาไปและก็เกือบจะไม่ได้นะครับผมแต่ว่าโชคดีครับที่พี่มาริโอของเราเนี่ยใช้ความหล่อเป็นอาวุธครับและก็สามารถแย่งหินก้อนนั้นคืนมาได้ครับผมแต่เหมือนว่าสาวที่บาร์นะครับเห็นประกาศจับพวกมาริโอกับลุยจิแล้วเนี่ยเธอก็เลยรีบโทรบอกตำรวจเพื่อที่จะเอาเงินรางวัลเลยครับซึ่งไอ้พวกตำรวจที่มาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นพวกลูกน้องของพวกคูป้านั่นแหละครับที่โดนย้อนวิวัฒนาการจนดูโโง่ๆครับผมถึงแม้ว่ามันจะรับฟังคำสั่งอย่างดีนะแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะดูโง่ๆครับมาริโอกับลุยจิเนี่ยก็เลยใช้วิธีโยนหินสลับกันไปมาให้มันงงครับผมแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าใครมันโง่กว่ากันนะนะสุดท้ายเนี่ยมาริโอกับลุยจิพลาดท่าครับลีน่าเมียของคูป้านั้นจึงได้หินไปครับผมแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้บอกกับคูป้านะครับผมว่าเธอนั้นได้หินมาแล้วซึ่งตอนนั้นเองนะครับมาริโอกับลุยจิเนี่ยก็เลยตัดสินใจหนีเอาชีวิตรอดก่อนครับแต่ว่าสาวร่างใหญ่นั้นก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะได้หลงรักมาริโอเข้าแล้วครับเธอเนี่ยก็ได้ช่วยมาริโอกับลุยจิให้หนีไปได้อย่างปลอดภัยครับและเฮดลานั้นก็ได้ให้ไอเทมกับพวกมาริโอด้วยครับมาริโอกับลุยจินะครับพวกเขาเนี่ยก็พากันหนีออกมาได้ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้มาลงที่หน้าตึกของคูป้าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจครับผมแล้วลุยจิเนี่ยก็คิดเลยนะว่าเดซี่เนี่ยน่าจะโดนขังอยู่บนนั้นแน่ๆพวกเราต้องขึ้นไปช่วยและพวกเขาก็ขึ้นไปช่วยเดซี่ครับด้านเมียของคูป้าเนี่ยนะครับด้วยความที่เขาเนี่ยหึงคูป้านะที่ชอบพูดแต่เรื่องของเจ้าหญิงเดซี่อย่างเดียวมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยน้อยใจครับผมและก็คิดที่จะหักหลังคูป้าส่วนมาริโอกับลุยจิเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาในลิฟต์ได้นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่สามารถออกไปจากลิฟต์ได้ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้พวกสมุนของคูป้าเนี่ยมันเข้ากันมาจนเยอะเกินไปลุยจิเนี่ยก็เลยออกอุบายครับผมค่อยๆแอบจับลูกสมุนของคูป้าแล้วก็ทำให้มันเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงเพลงด้วยการให้มันเต้นรำกันครับซึ่งพวกนั้นแม่งก็เสือกเต้นรำกันจริงๆครับผมแล้วก็ใช้จังหวะนั้นเนี่ยหนีออกมาได้และก่อนที่เมียของคูป้านั้นจะหักหลังผัวตัวเองนะครับเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องของเดซี่ครับห้องที่เดซี่นั้นถูกขังอยู่กับโยชิไดโนเสาร์ตัวเล็กๆครับและเธอเนี่ยก็ได้ลงมือทำร้ายเดซี่ครับแต่ว่าไดโนเสาร์โยชิตัวนั้นเนี่ยก็มาช่วยเอาไว้ได้ด้านสองโจรเนี่ยนะครับพอมันฉลาดเนี่ยมันก็เริ่มพูดกันแต่เรื่องแบบไม่ทำงานให้คูป้าดีกว่ามาทำงานกันเองดีกว่าซึ่งคูป้านั้นก็กลัวว่าพวกมันเนี่ยจะหักหลังครับก็เลยสั่งประหารชีวิตแต่ว่าเดซี่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ได้มาเจอซะก่อนและเดซี่นะครับเธอเนี่ยก็ได้ช่วยเอาไว้ทั้งโจรและก็ลูกสมุนของคูป้าด้วยครับซึ่งพวกมันเนี่ยพลาดท่าไปยิงโดนกันเองมันก็เลยทำให้พวกเหล่าร้ายตอนนั้นนะครับผมซึ้งใจมากๆครับและพวกโจรเนี่ยนะครับมันก็เลยบอกเรื่องราวของเดซี่ทั้งหมดครับผมว่าเธอเนี่ยคือเจ้าหญิงของที่นี่แล้วกษัตริย์พ่อของเธอน่ะถูกคูป้าย้อนวิวัฒนาการให้กลายเป็นเห็ดลาและที่ผ่านมาตลอดเนี่ยนะครับผมพ่อของเดซี่หรือว่าเห็ดลาเนี่ยก็คือคนที่พยายามที่จะช่วยมาริโอกับลุยจิมาตลอดทางครับผมและมาริโอกับลุยจินั้นก็ได้เข้ามาเจอกับเดซี่กับพ่อของเขาพอดีครับและเดซี่เนี่ยก็ได้บอกกับมาริโอนะครับผมว่าเมียของแกเนี่ยกับพวกสาวๆที่หายตัวไปจากบรุกลินเนี่ยถูกจับมาที่นี่ทั้งหมดมาริโอนะครับผมที่เพิ่งจะรู้ว่าเมียของตัวเองนั้นถูกจับมาได้เนี่ยเขาก็เลยรีบวิ่งออกไปช่วยก่อนเลยครับและลุยจิกับเดซี่ที่วิ่งตามไปที่หลังเนี่ยนะครับก็ดันโดนพวกคูป้าจับตัวเอาไว้ได้และตอนนี้นะครับคูป้าเนี่ยก็รู้ตัวแล้วนะว่าเมียของตัวเองนั้นจะหักหลังครับทางด้านของมาริโอนะครับก็สามารถพาเมียและก็ สาวๆทั้งหมดเนี่ยหนีออกมาได้สำเร็จครับซึ่งคูป้านั้นไม่ยอมอยู่แล้วครับผมทั้งคู่เนี่ยก็เลยเกิดการต่อสู้กันและในการต่อสู้กันครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ลีน่าที่หนีออกมาได้เช่นกันเนี่ยใช้จังหวะนั้นแย่งหินจากทั้งคู่ไปครับผมลุยจิเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยรีบตามไปแย่งหินคืนมาครับส่วนทางของมาริโอเนี่ยก็จะคอยสู้เพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ให้เขาเนี่ยก็ได้ใช้ระเบิดที่เห็ดลาของพ่อเดซี่ให้เอาไว้นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลครับพอลุยจิไปถึงเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็เลยบอกให้สาวๆที่หายตัวมาเนี่ยรีบกลับไปก่อนเลยไปบอกคนฝั่งโลกด้วยว่าให้ระวังการบุกของคูป้าเอาไว้ส่วนลีน่านะครับที่พยายามจะใช้หินรวมมิติทั้งสองเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับเธอเนี่ยก็เสียชีวิตครับถึงแม้ว่าเธอนั้นจะสามารถรวมมิติทั้งสองเข้าด้วยกันได้นะแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่สามารถทนพลังนั้นได้ครับเพราะว่ามีเพียงแค่เดซี่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้และก็ไม่ตายซึ่งในตอนนี้เองนะครับผมมิติของทั้งสองเนี่ยก็ได้เข้ารวมกันแล้วครับมาริโอกับคูป้าที่กำลังสู้กันอยู่เนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปโผล่ในมิติของโลกมนุษย์ครับผมซึ่งคูป้าเนี่ยก็ดีใจมากๆแล้วมันก็เริ่มจะออกอาละวาดแล้วครับและคูป้านั้นก็ได้ใช้ปืนย้อนวิวัฒนาการยิงไปที่เจ้าของบริษัทก่อสร้างจนกลายเป็นลิงครับผมแต่อยู่ดีๆนะครับทั้งคู่เนี่ยก็โดนดึงกลับมาที่มิติเดิมอีกครั้งครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเดซี่กับลูจินั้นกำลังช่วยกันดึงเอาหินออกครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับคูป้าเนี่ยก็ไม่สามารถสั่งการสมุนของเขาได้เลยครับเพราะส่วนหนึ่งนะครับที่เดซี่ช่วยเอาไว้เนี่ยมันก็เลยซึ้งมากๆและก็แปรพักมาอยู่กับฝั่งเดซี่ครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับมันเนี่ยก็ยังเคลิบเคลิ้มอยู่กับเสียงเพลงที่ลุยจิหลอกให้เต้นอยู่ตั้งแต่ในลิฟต์แล้วครับส่วนสาวใหญ่ที่หลงรักพี่มาริโอเนี่ยนะครับเธอเนี่ยก็ได้มาช่วยด้วยบวกกับระเบิดไขลานที่พ่อของเดซี่ได้ให้เอาไว้เนี่ยนะครับมันก็ทำงานพอดีพวกเขาเนี่ยก็เลยยิงปืนย้อนวิวัฒนาการไปที่ตัวคูป้าเองเลยครับผมจนคูป้านั้นย้อนกลับไปเป็นทีเล็กซ์ครับซึ่งก็ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะยังสู้ต่อนะครับผมมาริโอกับลุยจิเนี่ยก็เลยยิงย้อนวิวัฒน์ไปอีกรอบหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยคูป้านั้นได้ย้อนไปจนกลายเป็นน้ำเลยครับและสุดท้ายนะครับพวกเขาเนี่ยก็สามารถปราบคูป้าลงได้ครับผมและพวกมาริโอกับลุยจินะครับเขาเนี่ยก็ได้บอกลาเดซี่นะแต่ว่าเดซี่เนี่ยเธอบอกว่าเธอยังกลับไม่ได้ครับเธอนั้นจะขอสะสางเรื่องของพ่อและก็บ้านเกิดของตัวเองให้เสร็จเสียก่อนด้านลุยจิกับเดซี่นะครับจึงจูบลากันครับผมซึ่งมาถึงตอนนี้นะครับผมเองก็งงๆนะว่าชื่อหนังมันเนี่ยมันชื่อว่ามาริโอนะแต่ดูเหมือนว่าลุยจิจะเป็นพระเอกด้วยซ้ำหลังจากที่พวกมาริโอกับลุยจิและก็เมียของมาริโอกลับมาถึงสามอาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับอยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยเดซี่ก็มาหาพวกเขาครับผมพร้อมกับขอให้พวกเขาเนี่ยไปช่วยงานหน่อยซึ่งพวกมาริโอกับลุยจิเนี่ยก็ตอบตกลงทันทีครับผมและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ